ทุกคนครับ ผมได้มาเล่น map Skibidi Toilet แหลกนิดนึง เพื่อน มาชนทำไม ยังแหลกเลย มาครับ อืม เอ้ย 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 อ๋อได้คาเมล่า เป็นการ์ด อันนี้ก็เหมือนกัน นะ ทีวีแปน ตัวไททันที่อยากได้ ไททันที่อยากได้ มันจะเป็น เนี่ย ไอ้นี่ก็ปลดปลดล็อกได้ตั้งนานนะ อ่ะ เกต
Let's move out.
มาเสียเวลาไปมากพอแล้ว มาเล่นกัน เอ้า มันไปไหนวะ ไม่เป็นไร รอมัน มันก็มาเอง โอเค มาแล้ว ขึ้นได้ มา เล่นเลย วันนี้จะเล่นจนถึงด่านที่ ด่านที่ เจ็ดอะ เฮ้ย กดอะไรเนี่ย มา มา เริ่มได้ หนึ่งสองสามเต็งเต็งเต็ง มีตัวไม่สมประกอบกับสมกระบอกประกอบอ่ะ มันตายแล้วเหรอ โอ้ไวจัง ต่อไป เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาแค่หนึ่ง ไปเริ่มได้เต็งเต็งเต็ง ไหนลองเอาตัวอื่นบ้าง อืม ไม่ใช่จิก ระเบิดกระดาษชำระ บ้า มาเริ่มได้ บึมบึม แตก ด่านสุดท้าย อันนี้จะลองตัวเดียวบ้าง จำได้ว่าครั้งที่แล้วมันเป็นสีแดงนะ จะตอนที่เราไม่อัปเดตตอนเนี้ยมันเป็นสีแดง ถ้าทุกคนเคย เคยเล่นก็ เคยเล่นตอนยังไม่อัปเดตแบบนี้ ฝากบอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้ จำไม่ได้ แหลกจัด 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 ตัวอะไรมันอยู่ อ๋อไททันดิวแมนกับไททันดิวแมน นี่ก็คือไททันคอกแมนของคนอื่นไม่ใช่ของเรา ไปไหนแล้วนี่ เอ้ย เอยโย มาเริ่ม อันนี้จะเล่นแจกอันนี้ไปด่านเจ็ดนะอันนี้ยังด่านห้าอยู่ ซี บี ดี บ้าน บ้านอะไรไม่รู้ ซี บี ดี บ้านบ้าน ซี บี ดี เออ ตัวบาดเจ็บขนาดนี้มันยังสู้ได้ อือหือ
Fire them confirmed.
เดี๋ยวลองให้ตัวนี้ลองสู้หน่อยดิ ให้นี่มันสู้ได้ ยังได้อยู่ ถ้าตัวเหลืองที่เลี้ยงมามันต้องได้หมดเลย ตัวแดงเคยมี แต่นี่รหัสใหม่ สู้ อับตาย ตัวหนึ่ง คาเมราวูแมน เออ
Fire them confirmed.
ที่ใช้เมื่อกี้ ก็ชนะ ต่อไป เหมือนเดิม
Fire them confirmed.
มันบุกเข้ามาแล้วยิงกัน ขึ้นเสียงทำไมไม่ได้ ไอ้กาก
Fire them confirmed.
นี่เสียงอะไรอย่าไปสนใจมัน ขี้เกียจว่ะ อืมตายไปตัวหนึ่ง อืม แตก
Fire them confirmed.
เหมือนเดิม จะเล่นด่านที่เจ็ดด้วย
Fire them confirmed.
ด่านที่เจ็ดเอาไว้ อี พี หน้า มันนี่ด่านที่แปดเอาไว้ อี พี หน้าดิ เออ ไออีด ไออีด ระเบิดทำอะไรไม่ได้ อ้าวล่วง อ่า
Fire them confirmed.
เยี่ยมค่ะ
Fire them confirmed.
อ๋อถ้า แตก เหมือนเดิม
Fire them confirmed.
มา
Let's move out. Fire them confirmed.
เป็นเกม Roblox นะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มาด่านสุดท้าย เดี๋ยว ดีเจ มีที่ช่วยเหล็ก มา
Fire them confirmed.
รีบ รีบจบ ชนะ มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ได้เพชรมาไม่น้อยเลย อี พี สามเดี๋ยวไปสู้กับไอ้บอส บอสแอตโต ใช่ สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ